สวัสดีค่ะ มาอีกแล้วค่ะ ออกกำลังกาย ชาเล้นจ์สร้างกล้ามเนื้อลดพุงด้วยการโยนเคตเทิลเบล สามสิบ วัน วันนี้ อี พี ที่ ห้า แล้วค่ะทุกคน เราก็ทำเพื่อความแข็งแรงสุขภาพดีในวัยสวของเราค่ะ เรามาเริ่มโยนเคตเทิลเบลกันเลยค่ะ สามสิบ ครั้ง สอง เซต ไหวก็ได้ สอง เซต ไม่ไหวก็แค่เซตครึ่ง สามสิบ พัก พักยก เหนื่อยเหมือนกันนะ ในการโยนเคตเทิลเบลเนี่ย ไม่ใช่เล่นๆ ลดได้ทุกส่วนค่ะทุกคน ยี่สิบ เซตที่สอง ยี่สิบพอ สุขภาพดีมีด้วยตัวเราเอง